ถ้าหนูมีตู้เซฟเงินสดมาขายค่ะ ข้างในมีเงิน สิบ ล้านบาท ขายในราคา สองแสน บาท พี่ๆอยากซื้อเซฟใบนี้ติดบ้านเอาไว้ไหมคะ พี่ๆพกเงินสดติดตัววันหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะ พี่ๆบางคนอาจจะบอกว่า สามพัน บ้าง ห้าพัน บ้าง แต่พี่ๆเห็นด้วยกับหนูไหมคะว่าจริงๆแล้วพี่ๆไม่ได้พกเงินแค่นั้นติดตัวไปด้วยนะคะ พี่ๆพกเงินสดนับร้อยล้านติดตัวไปด้วยค่ะ พี่ๆคงถามว่าเป็นไปได้ยังไงสมมติพี่ๆนะคะที่เป็นนักธุรกิจมีกำไรจากธุรกิจเดือนละ สอง ล้านบาท ปีหนึ่งก็มี ยี่สิบสี่ ล้านบาท ตอนนี้พี่ๆอายุ สี่สิบ หากพี่ต้องเกษียณตอนอายุ หกสิบ พี่จะมีเวลาทำงานอีก ยี่สิบ ปี หากคิดแบบคร่าวๆ เอา ยี่สิบสี่ ล้านคูณ ยี่สิบ เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ ก็อุปมาเหมือนตัวพี่ๆแบกเงิน สี่ร้อยแปดสิบ ล้านติดตัวไปด้วยตลอดเวลา ทุกเช้าที่ออกจากบ้านก็เอาถุงเงิน สี่ร้อยแปดสิบ ล้านออกไปด้วย ตอนกลับตอนเย็นก็แบกถุงเงินกลับมา ตอนเช้าก็เอาออกไปใหม่ วนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ได้แต่หวังว่ามันจะอยู่กับครอบครัวตลอดไป พี่ๆเคยได้ยินเรื่องไม้ขีดไฟก้านเดียวไหมคะต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นทำไม้ขีดไฟได้เป็นหมื่นเป็นแสนก้าน แต่ไม้ขีดไฟเพียงก้านเดียวก็อาจเผาต้นไม้ใหญ่และเผาทั้งป่าให้วอดวายได้ค่ะ อุปมาเหมือนกับนักธุรกิจที่มุ่งสร้างอาณาจักรใหญ่กำลังแผ่ขยายพื้นที่ป่าให้กว้างใหญ่ไพศาล แต่กลับมีเหตุการณ์เล็กๆเหมือนกับไม้ขีดไฟมาทำให้สิ่งที่เพียรสร้างมาทั้งชีวิตกลับล่มสลายได้เพียงชั่วข้ามคืน เหตุการณ์เล็กๆที่ทำให้เกิดเรื่องใหญ่ได้แก่ หนึ่ง การพิการทุพพลภาพ สอง การเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง สาม การจากไปก่อนวัยอันสมควร คนสร้างธุรกิจไม่ใช่ธุรกิจสร้างคน ถ้ามีคนสร้างถึงแม้ไม่มีธุรกิจก็ยังสร้างธุรกิจใหม่ได้ แต่หากมีธุรกิจแล้วไม่มีคนบริหาร ก็ต้องล่มสลายในวันหนึ่ง นี่คือเหตุการณ์เล็กๆเหมือนกับไม้ขีดไฟก้านเดียวที่เผาป่าทั้งป่าให้วอดวายเหตุการณ์สามอย่างนั้นก็อาจทำให้ธุรกิจที่พี่เพียรสร้างมาต้องล่มสลายไปค่ะ ในประเทศฝั่งตะวันตก ประเทศที่เขาเจริญแล้วเขารู้ดีค่ะว่าค่าความสามารถของผู้บริหารนั้นสำคัญยิ่งกว่าสินทรัพย์อื่นๆในบริษัทซะอีก เขาจึงทำ insurance หรือว่าประกันนะคะ เพื่อปิดประตูเจ๊ง แก้จุดอ่อนนี้ค่ะ เจ้าของกิจการชาวไทยส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับโรงงาน เครื่องจักร รถยนต์ ทำประกันอัคคีภัย ทำประกันภัยรถยนต์ แต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับค่าความสามารถของตัวเจ้าของกิจการค่ะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจึงไม่มีการชดเชยอันใด นับว่าเป็นการสูญเสียที่สูญเปล่า พี่ๆว่าจริงไหมคะมันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าพี่ๆสามารถวางเงิน สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทไว้ในเซฟที่บ้านได้ โดยมีคนการันตีให้ค่ะ เช่น หากพี่ๆต้องการถอดค่าตัวเป็นเงินสดเก็บไว้ในเซฟ หนึ่งร้อย ล้าน พี่เพียงใส่เงินเข้าไปปีละ สอง ล้าน หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่ต้องการการันตี บริษัทจะเอาเงินสมทบเข้าไปให้ครบ หนึ่งร้อย ล้านบาททันทีค่ะ โดยบริษัทนะคะ ให้กุญแจพี่ๆไว้ สอง ดอก ดอกแรกค่ะ ให้พี่ๆถือเอาไว้ ดอกที่สองให้ภรรยาและลูกของพี่ถือเอาไว้ค่ะ หากเกิดเหตุการณ์ไม้ขีดไฟก้านเดียว และพี่ๆไม่ได้กลับมาบ้าน ก็ให้ภรรยานะคะ เอากุญแจไปไขเซฟ เอาเงินหนึ่งร้อยล้านบาทออกมาใช้ แต่ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะ เมื่อถึงยามเกษียณ และพี่ๆไม่ต้องการการันตีอะไรแล้ว ก็ให้ตัวพี่ๆเป็นคนไปไขตู้เซฟ เอาเงินที่พี่ๆสะสมไว้ออกมาใช้เองในยามบั้นปลายชีวิตค่ะ เมื่อเป็นดังนี้นะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์จะออกมาในรูปแบบใด พี่ๆก็โชคดีได้อยู่กับครอบครัวไปจนแก่เฒ่า หรืออาจโชคร้ายต้องจากครอบครัวไปก่อน พี่ๆและครอบครัวก็จะชนะทั้งสองทางค่ะ จริงไหมคะ ถ้าพี่ๆต้องการวางแผนคุ้มครองความสามารถตนเองไว้ ตามอุปมาเรื่องตู้เซฟเงินสดที่หนูเล่าให้ฟังนะคะ พี่ๆสามารถทักแชทหาอลิซหรือกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ แล้วก็บันทึกไว้ดูภายหลังได้นะคะ ขอบคุณค่ะ